สวัสดีครับ เรื่องเงินเงินทองทองและน้ำมันกลับมาเจอกันอีกอาทิตย์นี้นะครับ เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องอาทิตย์ที่แล้วตลาดเป็นยังไงมั่ง แล้วเรามาดูว่าอาทิตย์หน้ามุมมองของเทรดเดอร์เขาจะเป็นยังไง เพื่อที่เทรดเดอร์ทุกๆคนจะได้เตรียมตัวรับมือกับการเทรดอาทิตย์หน้านะครับ คนใหม่ก็อย่าลืมติดตาม subscribe กันด้วยนะครับ โอเค เราเหมือนเดิม เราจะมาเริ่มกันจากที่ trading calendar นะครับ วันจันทร์นี้จะไม่มีอะไร แต่ว่าวันอังคารนี้จะมีของ Great British Pound Climate Climate Cloud Change อันนี้ เป็นเยอะเหมือนกัน Zurich อันนี้ของเยอรมันเยอรมันนี่ก็คือ ก็เป็น economic calendar เขาเป็นเขามีส่วนใหญ่ของยูโรเศรษฐกิจส่วนใหญ่ของยูโรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเยอรมันมี ส่วนดีส่วนเสียมันจะกระทบยูโรอยู่อยู่บ้างนะครับ โอเควันพุธวันพุธเราจะมาเจอ retail sale retail sale นี่ก็คือสำคัญเพราะว่า เขาอยากรู้ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย เขาอยากรู้ว่าเดือนที่แล้วพวกพวก consumer expense พวก consumer ภาคบริโภคของของบุคคลทั่วไปนี่ก็จะดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดมันดีขึ้น หมายถึงว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นฟูแล้ว แล้ว มันจะส่งผลต่อไปเกี่ยวกับพวก stimulus package หรือไม่ก็ส่งผลกับดอลลาร์ strength ของดอลลาร์ ดูดูดีๆนะครับ Wednesday วันพุธมันจะมี oil inventory change เรามาดูกันว่าตอนเนี้ย oil หรือน้ำมันนี่ demand เขายังลดลงอีก แล้วก็น้ำมันราคาตกเพราะว่า OPEC หรือว่าซาอุนี่เขาไปตัดราคาเพื่อจะได้ขายได้เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นน้ำมันราคาจะตกลง แล้วเราจะมาดูว่าเออมันจะ มีผลกระทบเกิดกับพวกดอลลาร์พวกอะไรหรือเปล่านะครับ on Thursday หรือวันพฤหัสเนี่ยมันจะมีอันนี้สำคัญ uh, Fed Press Conference ประมาณตีหนึ่งครึ่งบ้านเรา ประมาณ ตีหนึ่ง interest rate decision ก็คือว่า อัตราดอกเบี้ยมันจะคงเดิมหรือเปล่า คิดว่าคงเดิม ในตลาดเขาบอกว่าจะคงเดิมประมาณ ถึงปีนู่นปี สองพันยี่สิบสามนู่นก็ประมาณ สองถึงสาม ปีที่ข้างหน้านะครับ เพราะว่าเขามีนโยบายใหม่เกี่ยวกับพวก inflation หรือไม่ก็ อัตราเงินเฟ้อใหม่ เพราะฉะนั้นเราต้องจับตาดูดีๆ แล้วอันนี้มันจะส่งผลกระทบกับราคาทองด้วยต้องดูนะครับ Fed Conference อันนี้ก็สำคัญเขาจะดูว่า เขาเขาเขาไม่คิดหรอกว่าตลาดตลาดเขาไม่คิดหรอกว่า Fed หญิงเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยน interest rate ก็คือว่าจะขึ้นหรือลด อัตราดอกเบี้ย แต่มันจะมีนโยบายจะมีนโยบายใหม่ไหม หรือจะมีนโยบายอะไรเข้ามา เพื่อที่จะทำทำให้ อัตราการเงิน ลื่นขึ้น เพื่อที่จะทำให้แบงก์ออกเงินกู้ได้ดีขึ้นนะครับโอเคของแปดโมงเช้าแปดโมงครึ่งของ Australia Dollar Unemployment Change Employment Change นี่ก็คือมันจะดีขึ้นมันจะลดลง อย่าลืมนะครับ เพราะว่าออสเตรเลียนี่เขาโดนกระทบของโควิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอัตราการว่างงานหรืออัตราการทำงานของบุคคลสำคัญ ถ้าเผื่อใครใครใครเทรดออสเตรเลียดอลลาร์อันนี้ต้องดูนะครับ บี โอ เจ interest rate decision ก็คือว่าอันนี้คงไม่เปลี่ยนหรอก แต่ว่าเราก็ต้องจับตัวว่าเยนนี่เขามีนโยบายนโยบายใหม่หรือเปล่า เพราะว่าประธานาธิบดีของเขาเพิ่งลาออกไป เพราะฉะนั้นจับตาดู แล้วก็ประมาณหกโมงเย็น บี โอ อี Bank of England interest rate คิดว่าคงจะไม่เปลี่ยน แต่ว่าอันนี้อาจจะมีนโยบายใหม่เกี่ยวกับ Brexit ก็คืออังกฤษอาจจะออกมาจากยุโรปโดยไม่มีดีลไม่มีอะไร อันนี้ก็ทำให้อาจจะทำให้พาวอาจจะทำให้ยูโรตกลงก็ได้นะ อันนี้สำคัญ โอเค uh, Friday Friday ก็ไม่มีอะไรมาก มี uh, pound uh, Great British Pound Retail Sale อีกนั่นแหละเขาเขาคิดว่ามันจะตกลงนะครับ แล้วก็ Canadian Dollar Retail Sale มันจะลดลงเหมือนกัน อันนี้ก็คือที่เขาคิดไว้ โอเค interest rate yeah no interest rate ข่าวหัวหัวหัวข่าวอันนี้อาทิตย์นี้ก็คือว่า investor will look into the Fed to Fed to soothe the market next week, but that may be uh, that but that may be a tall order. Tall order คืออะไรก็คือแบบอย่าหวังเลยอะไรเงี้ยทำนองนั้น key key ของเขานี่ก็คือว่าตลาดเนี่ยจะดูว่าเออเนี่ยเขาตอนเนี้ย volatility มันสูงมากดาว NASDAQ เอส แอนด์ พี วันหนึ่งขึ้นหลายร้อยจุด วันหนึ่งลงหลายร้อยจุด เพราะฉะนั้นเขาสวิงเยอะ อันนี้ต้องดูอาทิตย์หน้าเขาก็ตลาดก็คิดว่ามันจะสวิงอีกนะครับ retail sale สำคัญเขาดูก็จะดูว่าเออเศรษฐกิจของบ้านเขาของเขาเนี่ยจะดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะส่งผลถึงดอลลาร์นะครับ Retail sale for August อันนี้สำคัญแล้วก็อะไรอีกเอ่ยนี่ตลาดเขายังคิดว่า อันเนี้ยมันแค่พักพักฐาน แล้วเขาจะทำลายสถิติใหม่เกี่ยวกับพวก NASDAQ นะครับ อย่างเงี้ยเขาคนนี้เขาบอกว่าเนี่ย I don't think ten percent pullback in NASDAQ has caused pain to have people cap cap uh, cap capitulate capitulate ก็คือย้อนศรเปลี่ยนแปลง ก็คือว่าเขาคิดว่าอ่ะไอ้ถ้าเป็น NASDAQ หรือว่าตลาดมันลงมา สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ มันก็เออมันมันก็ลงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่เขาคิดว่าตลาดเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นไปอีก แล้วมันจะพุ่งขึ้นไป เกินสถิติก็คือทำ new high ใหม่นะครับ ก็คือว่าอันนี้ก็คือไม่ใช่ในตลาดเขาคิดว่าอันนี้มันไม่ใช่ขาลงจริงๆหรอก เพียงแต่ว่ามันแค่พักฐาน พักตัวแค่นั้นเองเนาะโอเค ตอนนี้เรามาดู gold กัน ทอง ทองไปถึงไหนแล้ว ทองถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ย่อลงมาเยอะ ย่อลงมาเยอะเพราะอะไร เพราะว่าดอลลาร์มันแข็งขึ้นนะครับ อย่าลืมว่าทองกับดอลลาร์โดยส่วนใหญ่ไม่ใช่เสมอไปนะ โดยส่วนใหญ่ เขาจะสวนทางกันนะครับ ถ้าเกิดดอลลาร์ขึ้น ทองจะลง ถ้าเกิดดอลลาร์ลง ทองจะขึ้นนะครับ โอเค ถามว่าทองเนี่ยมันแต่ว่า ทองอาจจะพร้อมที่จะ ไปสูงขึ้นอีก แต่ว่า สูงขึ้นได้ยาก เพราะว่าดอลลาร์เขาเขาแข็งตัวขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราต้องจับตาตรงเฟดนี่แหละ ว่าเขาจะเป็นยังไง แต่ระยะยาวระยะยาวนะครับ เขาถือว่าทองยังมีโอกาสขึ้นไปอีก เหตุผลเพราะว่าถ้าเผื่อเฟดเนี่ยเขาเฟดนี่เขา เขาเรียกอะไรล่ะ เขา inflation ก็คือเขาให้อัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้น โดยไม่โดยไม่รัดกุม สภาพคล่อง ในในทางในทางเงินการเงิน ข้าวของจะแพงขึ้น เวลาข้าวของแพงขึ้น คนส่วนใหญ่จะไปซื้อทอง เพื่อจะเขาเรียก hedging ก็คือถ้าเผื่อ ข้าวของแพงขึ้นถ้าข้าวของแพงขึ้นทองก็จะแพงขึ้นข้าวของแพงขึ้นทองก็จะสูงขึ้น เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูตรงนี้ระยะยาว ทองยังสูงขึ้นอยู่นะครับ โอเค ระยะเรามาดูเรื่องน้ำมันกันดีกว่า Low oil price put OPEC in the buy โอเค นี่ก็คือว่า ตอนเนี้ย OPEC นี่เขาเขาเขาตัดราคาน้ำมันเพื่อจะได้ขายเพิ่มขึ้น เพื่อจะเพื่อจะได้ผลปาล์มผลิตได้เพิ่มเพิ่มขึ้น อย่าลืมนะครับ ถ้าเผื่อราคาต่ำเขายังเขายังมีต้นทุนอยู่ เพราะฉะนั้นเขาอยากได้ขายได้เยอะๆเขาก็คือเขาเขาเรียกขายเป็น volume ไปเลยเขาไม่เขาไม่มีพรีเมียมก็คือขายเป็น volume ขายให้เยอะๆเพื่อจะได้ เพื่อจะได้ มากับเพื่อจะได้เอาทดแทนความความ ที่ราคามันตกลงมาเนาะเพราะว่าเขายังยังมีหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างอยู่ที่เขาจะต้องต้นทุนในจะค่าเจาะน้ำมันนะค่าจะ maintain uh, oil facility หลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วต่อมา มีอะไรเกิดขึ้น เนี่ย หลังจากผลิตน้ำมันมาเยอะขึ้น ไอ้ storage น้ำมันมันมีจำกัด บนพื้นบนพื้นดินเนาะตอนเนี้ยเขาเริ่มไป ไปเช่าเรือบรรทุกน้ำมัน เก็บน้ำมันไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ new trend ใหม่ที่ที่ new trend ที่เขาที่เขาออกมา จำได้ไหมครับว่าน้ำมันทำไมมันถึงหลกตกลงไปถึงศูนย์ถึงเป็นลบไปเงี้ยเพราะว่าสถานที่เก็บน้ำมันมันไม่มี เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเขามองหา oil tanker ก็คือเรือเก็บน้ำมัน เพื่อจะได้เก็บน้ำมันไว้ได้ดีขึ้น ได้เยอะขึ้น นะครับ โอเค เราเรื่อง fundamental เรียบร้อยแล้ว เรามาดู technical กันดีกว่า technical ของของดอลลาร์เนาะ technical ของดอลลาร์ ดอลลาร์ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ก็ยังอยู่สวิงในในในรูปแบบนี้ เขาถามว่าเออจะแล้วมันจะไปทางไหนหรือเปล่าดอลลาร์คิดว่าตอนนี้ยังยังไม่ไปไหน จนกว่า ทาง fundamental เนาะ เขาจะ เขาจะบอกมาว่าเนี่ยทาง Congress ของอเมริกา เขาจะมี stimulus package ออกมาอีกหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเขามีช่วยรอบสองดอลลาร์ก็จะตกทองก็จะขึ้น แต่ถ้าเกิดเขาไม่มีช่วยรอบสองหรือ หรือช่วยรอบสองแบบแต่น้อย ดอลลาร์ก็จะแข็งขึ้น ทองก็จะขึ้นไปยากนะครับ โอเค โอเค ดอลลาร์ยังอยู่ในในช่วงนี้อยู่เนาะ ในอยู่ช่วงประมาณ เก้าสามเจ็ดสองห้า เก้าสองจุดสองศูนย์ นะครับอ่านี่ก็คือ นี่ก็คือถ้าเกิดหลุดตรงนี้ก็มาถึง เก้าหนึ่งจุดสอง นะครับ นี่ก็คือดอลลาร์ แล้วก็ขึ้นไป ถ้าเกิดหลุดจุดนี้ขึ้นไป นี่เป็นจุดฐาน จุดพักตัวใหม่ก็คือนี่ เก้าสิบห้า นะครับ โอเค ต่อมาเรามาดูเรื่องทองดีกว่า ทองเป็นยังไงมั่ง ทองก็ยังโดนเหมือนเดิมอยู่ ทองก็ยังเป็น bullish trend อยู่ ก็คือตลาดกระทิงยังนำอยู่นะครับ ขึ้นไปสูงขึ้นไปเร็วโดนตบลงมา ก็เลยเป็นเส้นตามตามเส้นนี้ ตบลงมา หลุดเส้นนี้แต่ว่าไม่ไม่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน สองร้อยยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดหลุดลงมาสมมติว่าดอลลาร์ขึ้นแล้วทองหลุดลงมาจากเนี้ยฐาน support ต่อไปก็เนี่ยแหละครับ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเผื่อขึ้นไปเนี่ยก็ถ้าเพดานหรือว่าแรงต้านนี่ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม แล้วก็พันอ่า no ไม่ใช่พันสองร้อย สองพันสิบสาม กับ สองพันเจ็ดสิบสอง นะครับสำหรับอาทิตย์หน้ามุมมองก็คงจะระหว่างนี้นะครับ มันจะสวิงขึ้นสวิงลง น่าจะเป็นสวิงอยู่ภายในจุดนี้มากกว่าเนาะ เราจะไงไงเตรียมตัวเราด้วยแล้วกัน เพราะว่า เฟดออกมา เช้าวัน พฤหัสตีหนึ่งตีสองบ้านเรา เพราะฉะนั้นต้องเตรียมดู เตรียมตัวดูเข้าไป โอเค Oil น้ำมัน น้ำมันก็ยังโดน ยังพักฐานอยู่แค่นี้นะครับ สามสิบเจ็ด สามสิบสาม ประมาณนั้นนะครับ ส่วนส่วนลงมาก็คือประมาณนี้แหละ ประมาณ สามสิบสอง หกสิบเอ็ด นี่ไม่เห็นไหมประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่เขาลงมา นี่ก็คือฐานพักต่อไป แต่ถามว่าจะต่ำกว่า สามสิบไหม โดยความคิดเห็นคิดว่าไม่ แต่ว่าตลาดมันก็ลงมาแล้ว <laughs> ไม่เคยคิดว่าทองไม่เคยคิดว่าน้ำมันจะต่ำกว่าสิบเหรียญหรือว่าติดลบ แต่มันก็เป็นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นที่ตลาดอะไรมันก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเทรดด้วยความระมัดระวัง โอเคครับ แล้วยังไงไงก็เจอกันอาทิตย์หน้า สวัสดีครับ